วิทยาลัยเทคโนโลยีสมุทรปราการช.เทค มุ่งพัฒนานักเรียนนักศึกษาให้มีความรู้ความสามารถ ดังเอกลักษณ์ที่ว่า ทักษะดีมีจิตอาสา เพื่อให้สอดคล้องกับอัตลักษณ์ที่ว่า รู้รักสามัคคีภักดีต่อแผ่นดิน ในฐานะที่เป็นวิทยาลัยอาชีวศึกษาเอกชนแห่งแรกในอำเภอเมืองสมุทรปราการ วิทยาลัยเทคโนโลยีสมุทรปราการช.เทค มีความยินดีเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้ร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการพัฒนายุทธศาสตร์ของจังหวัดสมุทรปราการ ในการดำรงความเป็นเมืองอุตสาหกรรมหลักของชาติ โดยได้ดำเนินการจัดการศึกษาอาชีวะ ผลิตนักศึกษาที่มีคุณภาพ ตอบสนองความต้องการของภาคเศรษฐกิจและอุตสาหกรรมให้แก่ชาวจังหวัดสมุทรปราการมากกว่า 35 ปี เครื่องหมายเกียรติยศในการยืนยันความสำเร็จในการพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษาของวิทยาลัย ผ่านการรับรองคุณภาพและมาตรฐานการอาชีวศึกษา จากสำนักงานรับรองมาตรฐานและประเมินคุณภาพการศึกษา หรือ สมศ. ประจำปีพุทธศักราช 2548 2551 และ 2555 ระดับดีมาก ซึ่งเป็นผลมาจากระบบและกลไกในการประกันคุณภาพภายในของสถาบันอย่างต่อเนื่อง นับตั้งแต่การควบคุมคุณภาพ การตรวจติดตามคุณภาพ การประเมินคุณภาพ และการนำผลการประเมินมาใช้ในการพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษาของสถาบัน และเพื่อดำเนินกิจกรรมการเรียนการสอน การให้บริการวิชาการ และกิจกรรมทางวิชาการอื่นๆ ทางวิทยาลัยจึงได้ทำบันทึกความร่วมมือทางวิชาการกับทั้ง 6 สถาบัน อาทิเช่น มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรี มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนคร มหาวิทยาลัยราชภัฏธนบุรี สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลกรุงเทพ และวิทยาลัยอาชีวศึกษาเอกชนในจังหวัดสมุทรปราการ ทั้งนี้ เพื่อเป็นการผสมประสานการใช้สิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆของสถานประกอบการในการฝึกอาชีพตามกิจกรรมที่กำหนดไว้ในหลักสูตรของสถานศึกษา จัดเตรียมกำลังคนทางด้านอาชีวศึกษาเข้าสู่ตลาดแรงงาน ซึ่งถือเป็นความร่วมมือในการจัดการศึกษาทวิภาคีร่วมกับทั้ง 10 บริษัท เพื่อเปิดโอกาสให้บุคคลในวัยเรียนและวัยทำงาน พัฒนาตนเองทางด้านวิชาชีพอย่างต่อเนื่อง ผลิตกำลังคนที่ตรงตามความต้องการของสถานประกอบการ รางวัลและความภาคภูมิใจของสถาบัน
ความภาคภูมิใจประจำปีการศึกษา 2561 โล่รางวัลดีเด่น สถานศึกษาปลอดภัย สถานศึกษาคุณธรรมต้นแบบโครงงานคุณธรรมต้นแบบ เกียรติบัตรรวมพลคนอาชีวะลดอุบัติเหตุ โล่เชิดชูเกียรติองค์กรความร่วมมือครบ 5 ปีโครงการกองทุนการศึกษา นักเรียนทุนพระราชทาน เหรียญทองแดงนักคิดสิ่งประดิษฐ์คนรุ่นใหม่ เกียรติบัตรสถานศึกษาที่พัฒนาหลักสูตรและนวัตกรรมสนับสนุนการศึกษาต่อเนื่องเชื่อมโยงระหว่างการศึกษาขั้นพื้นฐานกับอาชีวศึกษาและอุดมศึกษาสู่อาชีพที่ยั่งยืน ผลงานกระบวนการพัฒนาคุณธรรมในสถานศึกษาสร้างคนดี ด้วยวิถีคุณธรรม
เครือข่ายสถานศึกษาคุณธรรมจากศูนย์คุณธรรมองค์การมหาชน 1 โรงเรียน 1 นวัตกรรมระดับภูมิภาคเหรียญเงินจากคุรุสภา โครงการอบรมเตรียมความพร้อมผู้เรียนสู่อาชีพยุคเศรษฐกิจสร้างสรรค์จากมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ การพัฒนาตามหลักห่วงโซ่คุณภาพจากสมศ.สุดยอดสถานศึกษาลดใช้พลังงานจังหวัดสมุทรปราการจากกระทรวงพลังงาน อาชีวะเอกชนสร้างคนสร้างชาติจากสำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมการศึกษาเอกชน 1 โรงเรียน 1 นวัตกรรมระดับประเทศเหรียญทองแดงจากคุรุสภา วิทยาลัยอาชีวศึกษาต้นแบบนำร่อง โครงการกองทุนการศึกษาของทำเนียบองคมนตรี ศูนย์ฝึกอาชีพในวิทยาลัยอาชีวศึกษาจากสำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมการศึกษาเอกชน โครงการนวัตกรรมสร้างสรรค์การเรียนรู้ระดับอาชีวศึกษาจากสำนักงานส่งเสริมสังคมแห่งการเรียนรู้และคุณภาพเยาวชน โล่ระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนดีเยี่ยมจากผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการ ศูนย์อบรมวิชาชีพระยะสั้น หรือศูนย์ซ่อมสร้างเพื่อประชาชน Fix It Center ปรัชญาวิทยาลัย ทักษะเด่น เน้นความรู้ เชิดชูคุณธรรม นำเทคโนโลยี สถาบันเน้นฝึกปฏิบัติจริงควบคู่กับทฤษฎี เพื่อสร้างสมรรถนะของผู้เรียนตามมาตรฐานวิชาชีพระดับสากล จัดการเรียนรู้ตามหลักสูตร เพิ่มเติมด้วยหลักสูตรเทคนิคไทยเยอรมัน เพื่อสนองตอบต่อภาคเศรษฐกิจของประเทศ และตลาดแรงงานในท้องถิ่น ส่งเสริมคุณธรรม จิตอาสา ทักษะชีวิต และการมีวินัยในตนเอง เพื่อให้ผู้เรียนเป็นคนที่มีคุณภาพอย่างมีความสุข นำเทคโนโลยีและสารสนเทศมาใช้ในการบริหารจัดการสถานศึกษา ให้เป็นแหล่งเรียนรู้ตลอดชีวิต
วิสัยทัศน์ วิทยาลัยเทคโนโลยีสมุทรปราการช.เทคมุ่งจัดการอาชีวศึกษาอย่างมีคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษาสากลด้วยบุคลากรคุณภาพที่ทำงานอย่างมีความสุขเพื่อให้ผู้เรียนมีความรู้คู่คุณธรรมผู้สำเร็จการศึกษามีสมรรถนะทักษะชีวิตและจิตอาสาสามารถประกอบอาชีพและพัฒนาตนเองได้เต็มตามศักยภาพสอดคล้องกับความต้องการในการพัฒนาประเทศเป็นที่ยอมรับของชุมชนและสถานประกอบการ พันธกิจ 1. พัฒนาระบบประกันคุณภาพภายในตามมาตรฐานการอาชีวศึกษาคงไว้ซึ่งแนวปฏิบัติที่ดี มุ่งสู่การเป็นองค์กรแห่งการเรียนรู้เพื่อส่งเสริมการสร้างภาพลักษณ์ให้โดดเด่นเป็นแบบอย่างที่ดี 2. ส่งเสริมให้บุคลากรรักการเรียนรู้ปฏิบัติหน้าที่อย่างมีคุณภาพและมีความสุขด้วยอาคารสถานที่ สภาพแวดล้อม วัสดุอุปกรณ์การเรียน และสิ่งอำนวยความสะดวกที่เอื้อต่อการเป็นแหล่งเรียนรู้ 3. จัดระบบการเรียนรู้เพื่อผู้เรียนมีความรู้และสมรรถนะสอดคล้องกับหลักสูตรและความต้องการของตลาดแรงงาน โดยระดมทรัพยากรจากเครือข่ายความร่วมมือในการวิจัย การพัฒนานวัตกรรม เพื่อเผยแพร่และเป็นประโยชน์ต่อสาธารณชน 4. จัดระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียนและระบบกิจกรรม เพื่อบริการสวัสดิการและพัฒนาผู้เรียนให้มีคุณลักษณะที่พึงประสงค์ มีศักยภาพในการเรียนรู้ตลอดชีวิตและพัฒนาสังคมอย่างสร้างสรรค์ เป้าประสงค์ Objective 1. วิทยาลัยเป็นองค์กรแห่งการเรียนรู้ที่มีคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษาระดับอาชีวศึกษา Quality School 2. บุคลากรปฏิบัติหน้าที่อย่างมีคุณภาพและความสุขในชีวิตสมดุลครบทุกด้านด้วยความภาคภูมิใจ Happy Teacher 3. ผู้สำเร็จการศึกษามีความรู้และสมรรถนะตามมาตรฐานวิชาชีพ เป็นที่พึงพอใจตามความต้องการของสถานประกอบการ Smart Graduate 4. ผู้เรียนมีคุณธรรมนำความรู้และทักษะชีวิต เป็นพลเมืองไทยที่มีคุณภาพของสังคมอย่างมีความสุข Active Student โครงสร้างการบริหารงานของวิทยาลัยประกอบด้วย 3 ฝ่าย 1 สำนักได้แก่ 1. ฝ่ายวิชาการ 2. ฝ่ายกิจการนักศึกษา 3. ฝ่ายส่งเสริมการศึกษา และ 1 สำนักคือสำนักประกันคุณภาพ
ในรั้วสถาบันของเรา คุณจะได้สัมผัสกับอาคารสถานที่ที่ร่มรื่น สภาพแวดล้อมที่เอื้ออำนวยต่อการเรียน บริการโภชนาการ และสุขาภิบาลที่สะอาด หลักสูตรที่เปิดสอน ระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพ ปวช ใช้หลักสูตรกระทรวงศึกษาธิการ พุทธศักราช 2556 รับผู้จบการศึกษาขั้นพื้นฐาน มัธยมศึกษาปีที่ 3 หรือเทียบเท่า โดยแบ่งเป็นสาขาวิชาต่างๆ ดังนี้ ประเภทวิชาอุตสาหกรรม สาขาวิชาเครื่องกล ประกอบไปด้วยงานยานยนต์ สาขาวิชาเครื่องมือกลและซ่อมบำรุง ประกอบไปด้วยงานเครื่องมือกล งานเขียนแบบเครื่องกล สาขาวิชาไฟฟ้าและอิเล็กทรอนิกส์ ประกอบไปด้วยงานไฟฟ้ากำลัง งานอิเล็กทรอนิกส์ เทคนิคคอมพิวเตอร์ ประเภทวิชาพาณิชยกรรม สาขาวิชาพาณิชยการ ประกอบไปด้วยงานการบัญชี งานการขาย และงานคอมพิวเตอร์ธุรกิจ ระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง ปวส ใช้หลักสูตรกระทรวงศึกษาธิการ พุทธศักราช 2557 รับผู้จบระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพ หรือ ปวช มัธยมศึกษาปีที่ 6 หรือเทียบเท่า โดยแบ่งสาขาวิชาต่างๆ ดังนี้ ประเภทวิชาช่างอุตสาหกรรม สาขาวิชาเครื่องกล ไฟฟ้ากำลัง อิเล็กทรอนิกส์ เทคนิคการผลิต เทคนิคอุตสาหกรรม และเทคนิคโลหะ ประเภทวิชาบริหารธุรกิจ สาขาวิชาพาณิชยการ ประกอบไปด้วย การบัญชี การตลาด และคอมพิวเตอร์ธุรกิจ โดยเรามีหลักในการดูแลนักเรียนนักศึกษาคือ สอนด้วยรัก ดูแลด้วยใจ ห่วงใยดังลูกหลาน ด้วยปณิธานและความมุ่งมั่น ในการเป็นส่วนหนึ่งของการสร้างพลเมืองที่ดีให้แก่ประเทศ เราขอสัญญาว่าเราจะพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษาของเราให้ดียิ่งขึ้นต่อไป ขอเชิญคุณร่วมเป็นส่วนหนึ่งของพวกเราชาวชเทค อนาคตที่คุณเลือกได้รอคุณอยู่ที่นี่แล้ว ชเทค